นักเรียนทำยังไงก่อนนะจะไปโรงเรียนอะ ทำยังไงคะ ไหว้สวยๆก้มหัวด้วย นั่นแหละเด็กไทยแท้มารยาทไทย ตกลงว่าเมื่อคืนฝันบ่เกาะ ฝันว่าจังไดบอกให้ฟังแหน่ ฝันว่าจังไดคะ ฝันว่าเหี่ยวใส่บอล ดี คือป้าเลยป้าก็เกือบเหี่ยวใส่บอล <laughs> บ่ฝันคือกัน ฝันว่าจังได
หนูก็นอนอยู่ อยู่ข้างล่าง
หนูนอนข้างล่าง
แม่น
ฝันดีตีบัดนี้ ฝันว่าจังไดลูกหล่ะ
เหี่ยวแตก
ฝันว่าเหี่ยวแตกตายฝันว่าดีฝันดีเนี่ยฝันว่าเหี่ยวแตกบ่นี่ เหี่ยวใส่บอลมาบัดนี้ อย่าไปเหี่ยวใส่บอลเด้อแม่แคทตีเด้ ใหญ่แล้วป.1พอแห้งเหรอ เป็นป.1บ่ก่อ เอาตกลงฝันได้เลขบ่นี่ ได้เลขตัวใด รถไฟฟ้าสีแดงอย่าลืมเด้อสามล้อ ฝันว่าจังไดก่อ หืม บ่ได้ฝันแต่ ฝันว่า ลืมสิลืมความฝัน โอ้ยบ่คือแล้วอาจารย์บ่คือแล้วอาจารย์โกย ฮะ เอาซ้ำนี่แหละสันสวัสดีครับก่อน